สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทดสอบนะครับ ทดสอบโซ่กันลื่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นรถ Suzuki Smash นะครับ อยู่ในสวนยางนะครับ ตอนนี้จะเป็นเนินนะครับ เป็นเนินฝนตกทั้งคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับ ดูสิครับดินเปียกนะครับ ดินเปียกแต่ว่า มันเป็นดินแข็งนะครับ ก็มันจะไม่มีขี้โคลนแต่ว่ามันจะลื่นนะครับ มันลื่นอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้นะครับ ขึ้นทางนี้แล้วก็วิ่งไปข้างบนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่โซ่ เดี๋ยวเราลองไม่ได้ใส่โซ่ก่อนนะครับ เราไม่ใส่โซ่ดูซิว่ามันจะขึ้นได้ไหมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่โซ่ดูนะครับ ผม ตอนนี้รอบแรกนี่ผมจะไม่ได้ใส่โซ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ขึ้นไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นมาถึงแค่ตรงนี้เองนะครับ ดูสิครับมันลื่นนะครับ มันลื่นแล้วอีกอย่างคือว่ามันเป็นทางชันด้วยนะครับ ดูสิครับ มันลื่นดินตะกุยแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ได้แค่ถึงตรงนี้นะครับ ถึงแค่ตรงนี้เองนะครับ ผมนะครับ ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ข้างบนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เข้าไม่ได้ขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่ครับรถผมอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่โซ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นดูกัน มันไม่มีที่ตั้งรถนะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่ตั้งรถดีๆก่อนนะครับ ตั้งขาตั้งคู่ไม่ได้เลยนะครับล้ม เดี๋ยวจะหาไม้รองก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้ตั้งรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโซ่มาพันนะครับ นี่เลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆอันนี้ผมพันโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยอันนี้มันโซ่เนี่ยเราไม่ต้องทำให้มันตึงก็ได้นะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเดี๋ยวมันจะตึงของมันเองนะครับ เราให้มันหย่อนๆนิดนึงนะครับ ถ้ามันตึงมากมันจะแกะยากนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยนะครับเพื่อนๆขึ้นง่ายมากนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับ เดินเบาปกติก็ขึ้นได้แล้วนะครับสบายมากเลยนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ ดูสิครับสุดยอดเลยนะครับ โซ่ตึงเป๊ะเลยนะครับเวลาที่เรา ใช้งานเนี่ยโซ่มันจะตึงนะครับ ดูสิครับ ขึ้นดีมากเลยนะครับสุดยอดเลย นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นยางธรรมดาก็สามารถใช้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยางวิบากหรือว่ากึ่งวิบากนะครับยางธรรมดา ลายข้าวโพดนะครับเดี๋ยวเรามาดู กันนะครับ นี่เลย ดูสิครับดูร่องรอยการตะกุยนะครับโห ดูสิครับนี่เลย นี่ครับ ตอนแรกขึ้นไม่ได้เลยครับขึ้นถึงแค่ตรงนี้นะครับ ดูสิครับเวลาที่มันตะกุยนะครับนี่เลย นี่เลยนะครับโหอันนี้รากต้นยางนะครับ กระจาย ดูสิครับ สุดยอดนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ขึ้นไปสบายมากเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่โซ่เนี่ย ขึ้นไปได้แน่นอนนะครับ เป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูล้อหน้าสิครับ ล้อหน้าเนี่ยมันไม่มีดอกนะครับ มันก็เลยทำให้ล้อหน้ามันลื่น มันก็เลยบังคับทิศทางไม่ค่อยได้นะครับ มันก็เลยรถเลยเป๋ไปเป๋มานะครับ ถ้าเป็นล้อวิบากก็จะดีนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับผม หรือว่ากดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ โซ่กันลื่นนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีไว้นะครับ อุ่นใจแน่นอนนะครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยได้สบายนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับ ไปได้สบายเลยนะครับ นี่เลยนะครับ